คุณพ่อคุณแม่ครับที่ดูเราอยู่ในตอนนี้นะครับเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับอาการตาแห้งตาแดงตาล้าตาพร่าแล้วก็ปวดกระบอกตาครับอาการพวกนี้ถ้าเก็บไว้นานๆนะครับปล่อยเอาไว้เนี่ยจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคต้อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากๆและแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับมีทางเลือกในการดูแลดวงตามาฝากครับขอต้อนรับน้องพิมพ์ครับน้องพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตถามคนใกล้ตัวก่อนพี่เอกับน้องแป้ง เป็นไหมคะ เวลาเราใช้สายตามากๆ ไม่ว่าจะดูโทรศัพท์มือถือ ขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอาการตาแห้ง ตาล้า ตาแดง ตาพร่า มีไหม
แป้งเคยเป็นค่ะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะต้องซื้อน้ำตาเทียมเนี่ยมาหยอดบ่อยๆเลย แต่ก็ไม่หายอะค่ะเป็นอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
ส่วนพี่เองนะเล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างบางทีปวดตาหนูปวดจริงๆแล้วบางทีน้ำตาไหลแบบว่านั่นแหละแสบตามากๆ
ค่ะ แล้วก็คือเราหยอดตาก็ไม่หายถูกไหมคะอย่างที่น้อง
ใช่
แป๊บเดียว
แป้งบอกแป๊บเดียววันนี้ค่ะใครที่ดูอยู่แล้วมีอาการแบบน้องแป้งนะคะแล้วก็พี่เอค่ะตั้งใจฟังพริมดีๆเพราะว่าพริมมีทางเลือกที่ดีมากๆมาบอกกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ดูแลดวงตาตั้งแต่เราตื่นนอนอย่าหลับเนี่ยเราใช้สายตาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แบบไม่ได้พักเลยไม่เหมือนอวัยวะอื่นของเราถูกไหมคะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าพอเราตื่นอย่าหลับปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่มีอะไรช่วยดูแลและป้องกันเนี่ยปัญหาจะตามมาถ้าเราสะสมไปเรื่อยบางคนบอกว่าตอนนี้ตาแห้งตาผ้าตาล้าไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าระยะเวลานานปุ๊บมีโอกาสถึงขั้นว่าถ้าร้ายแรงคือมองไม่เห็นได้เลย
จริงครับอันนี้เรื่องจริง
ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นวันนี้มาดูแลสุขภาพดวงตากันดีกว่าค่ะแล้วพิมพ์ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าขึ้นชื่อในเรื่องการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ 100% เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือแบรนด์ไวตาเนเจอร์พลัสซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลดวงตาโดยเฉพาะนี่เลยค่ะนี่ตัวนี้คือไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนนะคะและซีแซนทีนค่ะจากสารสกัดดอกดาวเรืองผสมสารสกัดบิลเบอรี่ซึ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาออกแบบมาช่วยในการดูแลดวงตาโดยเฉพาะเลยต้องเน้นเพราะ
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นใครมีปัญหาเนี่ยจัดตัวนี้เลยกับไวตาลูทีนของเรานะคะเพราะว่า1 แคปซูลเนี่ยมีสารสกัดที่เพียงพอต่อการบำรุงสายตาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยเราอยากจะบอกก่อนว่าร่างกายไม่สามารถสร้างสารนี้ขึ้นเองได้
อ๋ อ
สารอะไรจ๊ะ
ลูทีนและซีแซนทีนค่ะ
โอ้ครับ
อ๋
ที่อยู่ในตัวไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนตัวนี้
อ
ฮะ
และอยากจะบอกว่าถ้าสร้างเองไม่ได้ก็ต้องทานเข้าไปเท่านั้น
ค่ะ
ถูกครับ
แล้วถ้าอยากทานให้ได้ปริมาณที่เหมาะพอดีในการบำรุงดวงตาก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะทานเข้าไปค่ะแล้วเขาก็ยังมีสารสกัดจากบิลเบอรี่อีกนะคะอย่ารอช้าค่ะวันนี้บำรุงดวงตาตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่จะสายเกินไปนะคะมาร่วมบำรุงดวงตากันด้วยไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนค่ะ
ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ใช่แล้วค่ะถูกต้อง
ถ้าปล่อยไว้ดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันมีอาการต้อหินนู่นนี่นั่นต้องไปเสียเงินผ่าตัดอีกนะฮะย้ำกันอีกทีสิครับว่าในสารสกัดของเรามีอะไรบ้างนะหนู
ค่ะ ค่ะตัวไวตาเนเจอร์พลัสตัวนี้นะคะนอกจากว่าจะมีลูทีนซีแซนทีนแล้วนะคะซึ่งสกัดมาจากดอกดาวเรืองนะคะเป็นธรรมชาติ
จ้ะ
100% ยังมีสารสกัดจากบิลเบอรี่อยู่ข้างในก็คือสารสกัดทุกตัวเนี่ยออกแบบมาเพื่อบำรุงดวงตาโดยเฉพาะใครมีปัญหาตาแห้งตาล้าใช้โทรศัพท์มือถือนานๆบ่อยๆตอนนี้เจอแสงสีฟ้าหน้าจอต้องย้ำเลยนะคะว่าต้อง
ค่ะ
ครับ
ทานค่ะ